เอาละครับ สวัสดีครับผม เหมือนเดิมครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับกับนายแทนนะครับ วันนี้พอดีไปเดินตลาดมาแล้วก็ไปเจอแม่ค้า เขาเอาปลาสร้อยมาขายนานๆจะมีสักทีนะครับ เห็นเขาว่าเอามาจากบางค้าครับแถวแถว ฉะเชิงเทรา แล้ววันนี้เมนูที่อยากจะทำกินก็คือเมนูอ่าปลาสร้อยต้มเค็มนะครับ ต้มเค็มหวาน งั้นก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดปลาก่อนนะครับ เราจะไม่ขอดเกล็ดปลานะฮะ เราจะใช้ อ่าเราจะตุ๋นทั้งเกล็ดปลาเลย แล้วก็ จะไป จัดการกับสับปะรดด้วยครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ เอาละครับ พอผมไปล้างทำความสะอาดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาได้ปลาสดๆมาเลย ทีนี้ก็ ถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับ ตอนการทำก็ง่ายๆฮะ ปลาต้มเค็ม เค็มหวานของผม ก่อนอื่นก็ใช้ สับปะรดในการ รองก้นกระทะนะครับ แต่บางคนเขาจะใช้เป็น เป็นอ้อยก็ได้นะครับ เป็นอ้อยสดนะครับ ไม่ผิดเลย อ่า แล้วทีนี้ก็เติมด้วย พิเศษสุดชอบหมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นลงไป เพราะว่าน้ำมันของไขมันจากหมูสามชั้นเนี่ยจะทำให้เนื้อปลามีความมันเพิ่มขึ้น <laughs> ขาดไม่ได้ชีวิตนี้ขาดหมูสามชั้นไม่ได้ อ่าละฮะ แล้วทีนี้ก็ตามความเติมความเค็มด้วย เกลือสมุทรนะครับ แล้วก็ความเค็มใช้สองอย่างครับ อันนี้เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาที่มีคุณภาพดีๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ จับลงไป หอมแดงหรือหอมแขกขาดไม่ได้นะครับ ขิงครับ ใส่ไปเลยฮะ พวกนี้ เพิ่มความหอมแล้วก็ น้ำซุปที่กลมกล่อม แล้วทีนี้ก็คือ น้ำมะเอ่อมะขามเปียกปั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับผม อืมกระจายกระจาย แล้วทีนี้ก็คือการเรียงปลานะครับ จัดไป เดี๋ยวนี้ปลาปลาน้ำจืดที่ ดีๆเนี่ยคือ ปลาพวกนี้เริ่มหากินยากแล้วนะครับ โอ้โห อีกหน่อยปลาตามธรรมชาติก็คงจะหายากยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เอาละ เอาละครับ แล้วทีนี้ก็เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำให้ ให้เกือบ ให้ท่วมตัวปลาเลยครับ เอาละ แล้วทีนี้ก็ติดไฟได้เลย ตุ๋นไฟอ่อนนะครับ แล้วทีนี้ครับ ต้องตุ๋นขั้นต่ำเนี่ย ปกติเขาจะต้องตุ๋นข้ามคืนนะ แต่ทีเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะตุ๋นประมาณสักชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม อ่าแล้วฮะ ทีนี้ครับ หลังจากที่เราต้มปลาของเราไปในประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงแล้วนะของผมนะครับ เปิดไฟอ่อนนะครับ ก็มาดูกัน ว้าว สีน้ำแกงเริ่มเข้มแล้ว เพราะว่าคงเป็น จากน้ำตาลปี๊บหรือไม่ก็จากมะขามเปียกนะครับ ทำให้น้ำซุปเข้มขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้สีเข้มๆมากกว่านี้นะฮะ ก็เติมซีซีอิ๊วดำหวานได้นะครับ เพื่อเป็นการแต่งสีนิดหน่อยนะครับ แล้วทีนี้ก็มาชิมน้ำซุปกันหน่อยครับ ว่าโอเคหรือยัง อือหือ อืม มีความเปรี้ยวอ่ะ ผมว่าผมใส่น้ำมะขามเปียก เอ้ย มะขามเปียกแค่ปั้นเดียว แต่เปรี้ยวดีจังเลย อืม มีความเปรี้ยวจากสับปะรดด้วย นะครับ ความเค็มเนี่ย เดี๋ยวเคี่ยวต่อไปมันไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำก็จะงวดลงและความเค็มก็ จะซึมเข้าเนื้อปลาแน่นอน ความหวานมีแล้วนะครับ ความเปรี้ยวจาก น้ำมะขามเปียกบวกกับสับปะรดเนี่ย นุ่มละมุนมาก แล้วก็หอมมาก หอมขิงนะฮะ โอ้โห เพอร์เฟกต์ งั้นเอาเป็นว่านะครับ ผมจะเคี่ยวต่อไปให้เขางวดลงอีกนะครับ เพราะว่าอยากจะให้กระดูกเขาเปื่อย อันนี้ครับผมกดไม่ให้ตัวปลามันเด้งนะ <coughs> อร่อย อร่อยโดนใจ <coughs> เอาละฮะ ทีนี้เราพอเราต้ม ต้มแอนตุ๋นเนี่ย เหมือน เหมือนตุ๋นนะครับ ปลาต้มเค็มของเราเนี่ย ไว้นานได้ ได้ที่ละ โอ้โห เป็นไงล่ะ สุดยอดอ่ะ อันนี้ผมทับไว้กันปลามันลอยนะฮะ หอมมาก ปิดไฟเลยนะครับ ชิมก่อน อืม ดูเด็ด หมูสามชั้นไหมฮะ <laughs> ของโปรด <laughs> ชิมก่อน อื้อหือ นุ่ม นุ่มแล้วก็เปื่อยร่อนแน่นอนครับ อันเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่า ขอชิมให้ดูเลยแล้วกันชิมในกระทะนะครับ นี่นะฮะ อือหือ สมกับการรอคอยจริงๆเลย โอ้ยร้อนแน่นอน เป่าก่อนเป่าก่อน อือหือ เอาแล้ว อ่ะ เมนูแบบนี้นะครับ บอกตรงๆว่ายิ่ง ยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อย นะครับ ก้างนิ่มมากจริงๆนะฮะ เพราะว่าผมว่ามันคงได้เอนไซม์ของ อ่าสับปะรดนะครับ มาช่วยทำให้กระดูกปลาเนี่ยครับนิ่ม และเกล็ดปลาก็กินได้เลย นุ่มหมดเลยฮะ ละลายในปลาเอ็นละลายในปากเลย อืม อร่อย นานๆจะทำกินที เพราะว่า ปลาสร้อยมันหาค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะมีแต่ปลาตะเพียนนะฮะ อืม วิธีทำแบบนี้ครับ ก็ทำกับปลาตะเพียนก็ได้นะฮะ ปลาตะเพียนก็อร่อยนะครับ แต่ว่าพอดีผมเจอปลาสร้อยที่มันสดๆเลยเข้ามาขาย ก็ต้องอุดหนุนเขานิดนึง ชอบฮะชอบ อืม อร่อย อันนี้ผมจิ้มเฉพาะ ปลาต้มเค็มให้ดูก่อนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จัดจานกินข้าวแน่นอนครับ งั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ปลาสร้อยต้มเค็มฮะ อ่า ก็คือเป็นเมนูที่ ใช้เวลาเคี่ยวนานหน่อย แต่ถ้าผลลัพธ์ออกมารับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน บางคนจะสะดวกที่จะเคี่ยวเตาถ่านก็ได้นะฮะ เพราะว่าเมนูแบบนี้นะครับผม อร่อยมากจริงๆครับ งั้น อ่า วันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ผมไม่ว่ากันนะฮะ ไม่มี ไม่ ผมไม่หวงอยู่แล้ว <laughs> ทำแบบไหน กินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ งั้นวันนี้นายแทนสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม